สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนที่ชมอยู่ต้นนี้นะคะ เป็นไม้ใบที่มีลายนะคะ เหมือนอโกนิมามากเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาอยู่ในตระกูลของคล้านะคะ เขาชื่อคล้าราชินีนกแก้วนะคะ ซึ่งดูคล้ายอโกนิมามาก แต่เป็นคล้าที่มีความต่างกับคล้าทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าปกติคล้าทั่วไปเนี่ยค่ะ เขาจะมีใบอีกด้านหลังนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ แต่คล้าราชินีนกแก้วเนี่ยนะคะ ด้านหลังของใบก็ไม่ได้เป็นสีม่วงนะคะ มีลักษณะคล้ายในกลุ่มพวกมหาเศรษฐีหรือเศรษฐีเงินล้านนะคะ คล้าต้นนี้นะคะมีชื่อว่าคล้าราชินีนกแก้วเพื่อนดูด้านหลังของใบนะคะ ไม่ได้มีสีม่วงเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามป้านาพันธุ์ไม้นะคะ สวัสดีค่ะ